สวัสดีค่ะ วันนี้มีความไหว้นะคะ มีความไหว้ เราจะคุยกันเรื่องนี้ เราจะล่อผู้ชายนะ โอเคป่ะ เราจะล่อผู้ชายอย่างเดียวเลยไลฟ์นี้นะคะ ผู้หญิงฉลาดใช้กับดักอะไรในการล่อผู้ชายคุณภาพ วันนี้จะสอนเลย เพราะหลายคนใช้เหยื่อล่อไม่ถูก หลายคนถึงไม่ได้ผู้ชายคุณภาพ การจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องรู้จักอะไร รู้จักการล่อเหยื่อ ให้มาติดกับดัก แต่หลายคนอะไรเข้ามาในชีวิตก็ไม่รู้ งงไปหมด นึกออกมา เพราะว่าอะไร เราล่อไม่เก่ง เราไม่ฉลาด วันนี้จะให้เคล็ดลับผู้หญิงฉลาดนะคะ ว่าเขาใช้อะไรล่อผู้ชายคุณภาพ LADYMAY เชื่อว่ามีคนไม่รู้เรื่องนี้ ใครเข้ามาในนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อน เวลาที่เราจะได้บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันต้องใช้เหยื่อล่อชั้นดี ถ้าเราต้องการสิ่งคุณภาพ เราต้องใช้เหยื่อล่อชิ้นดีถูกปะ ดังนั้นเช่นเดียวกัน ความรักก็เช่นเดียวกัน ผู้ชายคุณภาพ ผู้หญิงคุณภาพก็เช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งลูกค้าคุณภาพก็เช่นเดียวกัน ตัวเราต้องคุณภาพใช่ไหม เราต้องล่อเหยื่อด้วยคุณภาพใช่ไหม มาข้อแรก การที่เธอจะล่อผู้ชายคุณภาพ เธอไม่มีทางได้สิ่งที่มีคุณภาพ ถ้าตัวเธอยังไม่มีคุณภาพ เมย์เชื่อว่าหลายคนเคยเป็น ฉันจะให้ผู้ชายคนนี้เปย์ฉันยังไง ฉันจะหลอกผู้ชายคนนี้ยังไง ฉันจะหลอกให้ผู้ชายคนนี้มารักฉันยังไง ฉันจะล่อลวงเขาให้มารักฉันยังไง คุณรู้ปะ การล่อลวง การหว่านล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดทั้งมวล มันได้ผลแค่แป๊บเดียว เหมือนคุณขายของอ่ะ คุณขายของล็อตเดียวอ่ะ คุณกะขายล็อตเดียวและล็อตสุดท้าย แล้วคุณเอาของคุณภาพให้กับลูกค้า คุณกะขายล็อตเดียว ลูกค้าจะซื้อคุณครั้งเดียว และเขาจะจำคุณไปจนตาย ไม่ใช่จำในสิ่งที่ดีด้วยนะ จำว่ากูไม่ซื้อคนนี้อีกแล้ว แต่คนที่มี mindset ว่าฉันต้องการลูกค้าคุณภาพ ฉันต้องการผู้ชายคุณภาพ ฉันต้องการคนคุณภาพเข้ามาในชีวิตของฉัน คุณคือแม่เหล็ก สินค้าคุณคือแม่เหล็ก ตัวคุณคือสินค้าที่ดีที่สุด ถ้าใครไม่มีสินค้า ตัวคุณคือสินค้าที่ดีที่สุด เราอยากได้สิ่งคุณภาพ เราอยากได้ผู้ชายคุณภาพ เราอยากได้คู่รักคุณภาพ เราเป็นแม่เหล็กหรือยัง หรือเราเป็นกรวด หรือเราเป็นไม้ หรือเราเป็น หิน หรือเราเป็นคริสตัล เราเป็นอะไร recheck ตัวเองอีกรอบหนึ่ง ไม่มีทางที่คุณไปหลอกคนที่ฉลาดกว่าคุณได้ ผู้ชายคุณภาพโคตรฉลาด ผู้ชายโปรไฟล์ดีโคตรฉลาด ไม่มีทางที่คุณไปหลอกเขาได้ meaning ที่เมย์จะสื่อสารก็คือว่าจำไว้เลยไม่มีใครหลอกใครได้ ในกฎจักรวาลแห่งนี้ที่เราเห็นที่เราจับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ในโลกใบนี้ในจักรวาลแผ่นดินนี้ มีกฎหนึ่งที่เที่ยงตรงเสมอ The law of attraction กฎแห่งแรงดึงดูด เข้าใจคำว่ากฎแรงดึงดูดเนาะ ทุกอย่างที่เราคิด ทุกอย่างที่เราเป็น เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา หรือเราจะได้คนแบบนั้นดึงดูดเข้ามา คุณเข้าใจคำว่าศีลเสมอกันมะ คุณเข้าใจคำว่าคนมันเสมอกันมะ ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมัน คุณเก็ตป่ะ ดังนั้นคุณจะเป็นคนที่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคนที่เราอยากได้ หรือผู้ชายคุณภาพที่เราอยากได้ มันก็คือกระจกสะท้อนตัวคุณ ไม่มีใครสามารถหลอกใครได้ ยกเว้นว่าคนคนนั้น ผู้ชายคนนั้น หรือพี่คนนั้น เขาไม่ใช่ของจริง เขาไม่ใช่เนื้อแท้จริงๆ นี่คือความจริงมาก ดังนั้นกฎข้อแรก เนื้อแท้ดึงดูดเนื้อแท้ คนแบบเดียวกันดึงดูดแบบเดียวกัน ดังนั้นเหยื่อล่อที่ดีที่สุดก็คือตัวเรานะคะ เหยื่อล่อที่ดีที่สุด ผู้ชายคุณภาพคือตัวเรา กลับมารีเช็คดูตัวเองด้วยนะ ว่าเราอะล่อผู้ชายแบบไหนเข้ามา มาเราเจาะลึกไปอีกนะคะ เราเจาะลึกไปที่ข้อ2 แล้วเหยื่อล่อแบบไหนล่ะแม่ ที่ผู้ชายคุณภาพเข้ามา แล้วเหยื่อล่อแบบไหนล่ะแม่ ที่มันได้คนดีๆเข้ามา เหยื่อล่อที่ดีที่สุด ข้อ 2.1 เขาจะไม่ใช้เซ็กนำ ฟังนะลูก นี่คือการสอนลูกสาว ใครจะว่า LADYMAY LADYMAY เธอหัวโบราณมากเลยนะอะไรอย่างงี้ แบบว่าสอนความรักไม่ให้ใช้เซ็กนำได้ยังไง บางคนก็งงเลย มี inbox มาถาม LADYMAY หนูไปเจอครูหลายคนละ คนนั้นก็บอกว่าหนูสายฝอแม่ ถ้าฝอมาเราควรจะมีเซ็กกับเขาเลยนะ แบบบางคนก็บอกเฮ้ยเราแบบเดทกันก่อนรู้จักกันก่อนอย่าเพิ่งมีเซ็ก แม่หนูงงมาก ตกลง หนูควรจะเซ็กกับเขาไหมคะ หนูควรเอาใช้เซ็กหรือยังไงคะ ฟังนะ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ผู้ชายคุณภาพนะ ถ้าเขาเข้าหาเรานะ เขาจะไม่ใช้เซ็กนำ เขาจะไม่พูดล่วงเกินอยู่ เขาจะไม่เชิญชวนอยู่ ให้ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่ไม่โอเค ที่ทำร้ายอยู่ เปิดหน่อยสิ โชว์หน่อยสิ หรือเขาจะไม่โชว์ให้อยู่เห็น ผู้ชายคุณภาพฟังไว้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือประเทศไทย เมย์เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนที่เล่นแอปหาคู่ต่างๆ แม่เขาหล่อ เขาโชว์เขามาถึงเขาโชว์ให้หนูเลย เขาโชว์ให้หนูเป็นแท่ง แท่งเด่นสง่าให้หนูเลยค่ะแม่ นี่คือการไม่ให้เกียรติผู้หญิง นี่คือการดูถูกผู้หญิง อย่างสูง ถ้า you อยากกินเล่นๆ you เอาไปเลยผู้ชายแบบนี้ you อยากกินเล่นๆ you ไม่อยากผูกมัด you อยากเป็น one night stand จัดไป แต่ช่องนี้ช่อง Lady May Love Master ฉันสอนให้คุณเจอรักที่ดี ฉันไม่ได้สอนให้คุณมาเล่นๆ เล่นๆ ไปเพจอื่น ผู้ชายมานั่งโชว์ให้ you โชว์บล็อกค่ะ โอเคป่ะ ไม่ได้เป็นสาระสำคัญ หรือผู้ชายตอนแรกก็ดีๆนะคะ หลังๆ ชวนแบบ you like sex you want sex นู่นนี่นั่น why you not like sex กูไม่ใช่เด็กค่ะ กูไม่ใช่เด็กอย่ามาถามแบบนี้ มันน่าเกลียดและมันคือการดูถูกผู้หญิง ไม่ใช่ว่าไทยแลนด์ จะพูดถึงเรื่องเซ็กอย่างเดียว ไม่ใช่ แล้วตัวหนูด้วยถ้าหนูอยากได้ผู้ชายคุณภาพ you ก็ต้องคัดผู้ชายพวกนี้ออกไป โอเคป่ะ 2.2 ตัดผู้ชายคุณภาพต่ำ ออกไป เราต้องกล้าไว้ใจ เราไม่ต้องการสามี 328 คนลูกนึกออกมา บางคนอยู่ในสต็อกเต็มไปหมดเลยโหผู้ชายคุยทักไลน์เต็มไปหมด แต่ผู้ชายคุณภาพ เขาจะไม่มีสิ่งนี้ มันมีคลิปหนึ่งคุณไป search หาเลยนะ ใน TED Talk นะคะ วิธีการหาคู่ ที่เร็วที่สุดในออนไลน์ มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาพูดไม่จำชื่อเขาไม่ได้แต่คุณไปหาเลยนะ แล้วคนดูยอดวิวสูงมาก เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เขาเจอคู่ในออนไลน์ เพราะสิ่งนี้ เพราะว่าเขาตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปให้เร็วที่สุด เขา move on เร็วที่สุด และเขาไม่สนใจคนคุณภาพต่ำเลย เขาถึงเจอคนที่ใช่ บางคนโอ้โห วนเวียน นะคะ วนวนเวียนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ไม่จบไม่สิ้นต่างๆนึกออกมะไม่ไปถึงไหน วนเวียนอยู่กับผู้ชายคุณภาพต่ำ ถ้าคุณใจไม่แข็ง ถ้าคุณไม่คุณภาพ คุณก็จะเจอคลื่นรบกวนนึกออกมะคลื่นแทรกเหมือนแบบเปิดวิทยุแล้วแบบว่า จะฟังเพลงค่ะ แล้วเปิดวิทยุ เสียงคลื่นแทรก ถ้าคุณเจอคนไม่ให้เกียรติคุณ คุณอย่าอยู่ โอเคป่ะ ดังนั้น 2.3 ออกจากคนไม่ให้เกียรติ คุณไปถามดูเลยนะ คนที่เจอผู้ชายดีๆอ่ะ เขาตัด choice พวกนี้ทิ้งเลย เสียเวลา ข้อต่อไปก็คือข้อที่ 3 เราจะต้อง เป็นคนที่ชัดเจน ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการหมายความว่าผู้ชายที่ไม่ทนนะลูก ผู้ชายที่ไม่ได้รักหนูจริงๆ ผู้ชายที่มาเล่นๆ มาหลอกๆ มาหยอกๆ มาไม่ได้ตั้งใจ มาไม่ได้รักหนูจริงๆ เขาจะแพ้ผู้หญิงแบบนี้ เขาจะไม่สามารถอยู่กับผู้หญิงแบบนี้ได้ คือผู้หญิงที่ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ ถ้าผู้หญิงคนนี้เจอผู้ชายคนนี้แล้วไม่ได้สิ่งที่เธอต้องการ หมายความว่าเขาไม่มีสิ่งที่ฉันต้องการในตัวผู้ชายคนนั้น ไม่ใช่ว่าแบบว่าผู้ชายคนไหนเข้ามาก็ได้นึกออกมา แต่ว่าถ้าผู้ชายคนนี้ไม่มีในสิ่งที่เธอต้องการ ทุกคนมีสเปคของตัวเองลิเมย์ก็มีสเปคของเมย์คุณก็มีสเปคของคุณ ประเด็นก็คือว่าคุณชัดเจนกับสเปคของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ชัดเจนตรงนี้คุณจบนะ คุณจะเหนื่อยมากๆ คุณจะหาคู่ที่เหนื่อยมากๆ แล้วคุณจะเจอคนที่แบบว่าทำร้ายคุณอยู่ล่ำไป เพราะคุณถือคติว่าใครมาเอาหมด ใครเข้ามาในชีวิตของฉันเอาหมด ลองคบก่อนไม่มีสเปคเอาหมด เบอร์เบอร์ไหลๆอ่ะ ฟังนะลูก กฎแรงดึงดูดเป็นอย่างนี้ มีคนสองประเภท คนที่ดึงดูด กับคนที่เบลอเบลอ อันเนี้ยใครก็ได้ แต่ดึงดูด ล็อกไว้เลย ไม่ถามหน่อยนะ ถ้าสมมุติว่าตัวคุณน่ะเป็นพระเจ้า เราเป็นเหมือนแบบคนที่ควบคุมนะ อยู่ข้างบนนะ แล้วก็มีมนุษย์อยู่สองคนนะ คนแรกก็คือแบบว่าบอกเลยว่าหนูต้องการคนแบบนี้นี่ หนู list มาเรียบร้อยแล้ว หนูล็อกสเปคมา หนูอยากได้แบบนี้แบบนี้ กับอีกคนนึงอ่ะ ใครก็ได้ค่ะที่เป็นคู่หนู พระเจ้าส่งมาให้หนูเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นพระเจ้าอ่ะ นี่พูดในมุมมองพระเจ้าที่ส่งลงมานะ คุณว่าคนไหนจะได้คนที่ดี อ่ะ ให้คุณตอบ คนไหนจะได้คนที่ดี คนที่ล็อกหรือว่าคนที่ใครก็ได้ คนที่ล็อก คนที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากได้ แล้วมันง่าย มันง่ายที่จะให้เขา เพราะว่าเขาชัดเจน แต่คนที่เบลอๆ มักจะเป็นยังไง พอได้แล้วไม่พอใจ โทษพระเจ้า พระเจ้าเฮงซวย ส่งอะไรมาให้กู ชีวิตเจอแต่เรื่องเฮงซวย เจอแต่คนเฮงซวย ส่งอะไรมาคะ อันเนี้ยไม่ใช่แค่หลักจิตวิญญาณนะเว้ย เดี๋ยวให้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันวิทยาศาสตร์ ดร.โจ ดิสเพนซา ดร.โจ ดิสเพนซาบอกเลยว่าคนที่ไม่ชัดเจน คนที่ไม่โปรแกรมสมองใหม่ ดร.โจใช้คำนี้ New Brain คนที่ไม่โปรแกรมสมองใหม่เหมือนกัน หมายความว่าอะไร เมื่อไหร่ที่เราไม่เห็นภาพในอนาคตที่เราจะไป เราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิม เมื่อไหร่ที่เราไม่เห็นภาพว่าตัวเองจะไปที่ไหน หรือจะมีแฟนคนแบบไหน หรือจะเจอคนแบบไหน สมองจะล็อกให้เราได้รับผลเหมือนเดิม ดังนั้นที่ดร.โจบอกไงว่าถ้าคุณคิดใหม่ คุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่ถ้าคุณไม่คิด คุณจะได้ผลลัพธ์เดิม น่ากลัวไหม เธอว่ามันน่ากลัวไหมจ๊ะ ฟังนะลูก สมองอ่ะ เขาต้องการให้เราสั่งการเขาว่าคุณต้องการอะไร สมองให้เราสั่งการเขา แต่ถ้าเราไม่สั่งการเขา เขาจะเอาชุดข้อมูลเดิม นี่คือเป็นสาเหตุว่าทำไมดร.โจอธิบายว่าทำไมคนที่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวันซ้ำๆๆๆๆๆก็ได้ผลลัพธ์เดิมๆซ้ำๆๆๆๆๆเพราะเขาไม่รู้ว่าตื่นเช้ามาเขาจะต้องทำอะไร เขาจะต้องไปไหน เขาไม่รู้ เขาก็ทำเหมือนเดิม ไปอาบน้ำ ทำงาน กินข้าว อยู่กับลูก ก็วนไปแบบเนี้ย แต่ถ้าคนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ อยากได้ผู้ชายคนใหม่ อยากได้ผู้ชายดีๆ สมองเขาอะก็จะถูกโปรแกรมเหมือนที่เราใช้กฎแรงดึงดูด เหมือนที่เราบอกกับจักรวาลว่าหนูอยากไปที่นี่ที่นี่ อยากเจอคนนี้คนนี้ อยากทำแบบนี้แบบนี้ สมองเราจะเริ่มเปลี่ยน การกระทำเราจะเริ่มเปลี่ยน นี่ถึงบอกว่าทำไมบางคน10ปีก็อยู่ที่เดิม บางคน10ปีเหมือน100ปี เหมือน3คนรวมกัน ความก้าวหน้าเหมือน3คนรวมกัน เก็ตป่ะ ดังนั้นที่เราพูดมาเมื่อกี้ก็คือว่าเราต้องเป็นผู้หญิงที่ชัดเจน เราต้องเป็นผู้หญิงที่ใช้เหยื่อล่อที่ดี และเราต้องเป็นผู้หญิงที่อะไร ที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดคนคุณภาพเข้ามา ถ้าเราไม่สามารถเป็นแม่เหล็กคุณภาพ ไม่สามารถดีจากตัวเราได้ มันจะยากมากที่เราจะดึงดูดคนคุณภาพ ทุกอย่างมาจากเนื้อแท้ของเรา ทุกอย่างมาจากตัวตนของเราจำไว้ อยากได้เหยื่อแบบไหน อยากได้คนมาติดกับดักเราแบบไหน เป็นคนแบบนั้น ทำตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูด ให้เกียรติ แล้วก็เห็นคุณค่าตัวเองนะคะ รักตัวเอง ล่าสุดเลยเมย์ไปฟังบทสัมภาษณ์ของแอนนาเสือ เขาบอกกับตัวเองตลอดนะ เวลาที่เขาพูดกับตัวเอง จงอ่อนโยนกับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง อย่าลืมนะว่าเธอมีฉันอยู่ตรงนี้ น่ารักมากเลยคำที่เขาพูดกับตัวเอง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้รับตำแหน่ง Miss Universe แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่แม่ปุ้ยใช่ไหม พูดถึงเขา บอกว่าแอนนาเนี่ยเขาอยู่ในชีวิตแบบที่ยากลำบาก พ่อแม่ก็แบบว่าเป็นพนักงานกวาดขยะใช่ไหมคะ ที่กทมใช่ไหม บางคนบอกว่าทำไมเขาน่าสงสารจังเลย ทำไมแบบว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาให้นะคะ แต่ว่า สิ่งที่แอนนาเสือคุยกับแม่ปุ้ยแล้วบอกกับแม่ปุ้ยบอกเลยว่า หนูไม่น่าสงสารหรอก ไม่พิการก็บุญแล้ว เขาพูดอย่างนี้เลยนะ เขาไม่พิการเขาก็บุญแล้ว เราแต่ละคนน่ะ ไม่รู้ตัวเองว่าเราอะดีแค่ไหน เราสุดยอดแค่ไหน เรามีครบ 32 ประการ เรามีสมอง เรามีร่างกายที่แข็งแรง แต่เราลืม แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบคนอื่นที่ดีกว่าเรา แต่เราลืมว่า เฮ้ย คำพูดแอนนาเสือก็ดีมากเลยนะ เราไม่พิการก็บุญแล้วอะ มันก็ดีแล้วอะ บางคนแบบชีวิตลำบากยากจนหรืออะไรเงี้ย ก็ชอบโทษพ่อแม่ ชอบโทษตัวเองหรืออะไรเงี้ย ในเมื่อคุณยังมีมือมีเท้า คุณหาเงินได้ คุณดูแลตัวเองได้ แต่คนที่พิการที่เขาสู้ ขายลอตเตอรี่ ตาบอดเดินจูงมือกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขายังสู้เลย เขายังออกมาทำงานเลยนึกออกมา คำพูดนี้มันทัชใจ Lady May นะ แม่ปุ้ย หนูไม่พิการก็บุญแล้ว เก็ตป่ะ มันทำให้แบบ meaning of life ว่ะ ความหมายแห่งชีวิตว่ะ มันไม่ใช่แบบว่า บางทีเรารู้สึกไม่ดีพอเนี่ย เราแข่งกับคนนี้ คนนี้เขาดีกว่าเรา นู่นนี่นั่น แต่เราลืมว่า เฮ้ย เรายังแข็งแรง เรายังสุขภาพร่างกายแข็งแรง เรายังดีอยู่ แค่นี้ก็เป็นพรที่วิเศษแล้ว แค่เรามีลมหายใจ แค่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราแข็งแรง ไม่ป่วย ดังนั้นแบบนี่แหละ เราต้องกลับมาอ่อนโยนกับตัวเอง กลับมารักตัวเองนะคะ พลังแห่งการรักตัวเองของเรานี่แหละ มันจะทำให้เราดึงดูดคนที่ดี ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา มันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณจะเป็นใคร มันเกี่ยวกับว่าคุณให้ความหมายอะไรในชีวิตของคุณที่คุณได้เจอในชีวิต คุณให้ความหมายตัวเองอย่างไรมากกว่า เอาล่ะทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ข้อแรก เราเป็นแม่เหล็กดึงดูด ข้อที่2 ต้องใช้เหยื่อล่อที่ดี ข้อที่3นะคะ เราต้องชัดเจนในสิ่งที่เราต้องการ นี่คือ3ข้อนะคะ กับการที่เราจะได้ดึงดูดผู้ชายคุณภาพ ล่อผู้ชายคุณภาพเข้ามา และที่สำคัญเลยนะคะ ใครที่อยากจะเรียนลงลึกนะคะ เกี่ยวกับ Woman Power พลังแห่งผู้หญิง ความทรงพลัง พลังแห่งนางพญา The Queen Power และเมย์บอกเลยนะ คลาสนี้ The Queen Power เป็นคลาสที่เมย์เพิ่งสอนจบไปวันนี้แล้วสนุกมาก เป็นคลาสที่เมย์พูดถึงผู้หญิงที่ไม่รู้จะไปไหน หลายคนอาจจะอกหัก หลายคนอาจจะพังกับชีวิตมา หลายคนอาจจะไม่มีพลังสู้ต่อ หรือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนยังไง ไม่มีพลัง ไม่เห็นคุณค่าตัวเอง คุณมาเรียนคลาสนี้เลยนะ The Queen Power เป็นคลาสที่ให้คุณเห็นคุณค่าตัวเอง และที่สำคัญในคลาสนี้ Lady May มีเวิร์กช็อปให้คุณทำ 16 ข้อ ที่มันเกี่ยวกับว่า พลังดึงดูดอะไรในตัวคุณ ที่คุณสามารถดึงดูดผู้ชายคุณภาพ ผู้ชายคุณภาพต้องการ ผู้หญิง แบบไหน ถ้าคุณทำแล้วคุณได้คะแนนเต็มนะ แสดงว่าคุณมาถูกทาง แต่ถ้าคุณทำแล้วคุณยังได้แบบคะแนนเล็กๆน้อยๆคุณไปปรับ มันมี 16 ข้อมันจะเล่าให้ฟัง มันมี 16 ข้อและที่สำคัญเลย มันเป็นการ recheck ตัวของคุณเองว่า คุณเลิศจริงๆหรือเปล่า คุณเป็น Queen Power คุณเป็นนางพญาตัวจริงหรือเปล่า ดังนั้นในคอร์ส Queen Power ความจริงชื่อคอร์สนี้ก็คือว่า 36 วิชาให้เขาเสียดายจนวันตาย แต่เมย์จะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็น หัวข้อมันคือ การทำยังไงให้เราเป็น Queen Queenology ศาสตร์แห่งความเป็น Queen ศาสตร์แห่งความเป็นนางพญานะคะ ใครที่เรียนคอร์สนี้จะได้ตัวตนตัวเองกลับมา ได้ความเป็น Queen กลับมา และที่สำคัญเลย ไม่มีใครมานั่งสอนคุณ ว่าราชินี Queen ผู้หญิงทรงพลังเขาวางตัวแบบไหน ในเนี้ยเมย์เอาศาสตร์ของ Queenology ของคนที่เขาคิดค้นศาสตร์นี้แล้วเขาไปเรียนรู้ เรื่องนี้จากในราชสำนักในแบบว่าศาสตร์แห่งการสอนราชินีเลย ที่กษัตริย์ใช้สอนลูกสาวอย่างนี้เลยค่ะ มันเป็นวิชาที่เลิศมาก ใครอยากเรียนวิชานี้ ทัก inbox ได้เลย ตอนนี้ราคาโปร 9,900 นะคะ จากราคาเต็มคือ 15,000 ราคานี้ยังเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่ และดีมากๆ ใครอยากเรียนลงเรียนได้เลยนะคะ วันนี้ประมาณนี้ลูก แล้วเจอกันในไลฟ์หน้านะคะ กับ LADYMAY Love Master นะคะ ครูสอนผู้หญิงให้พรีเมียม และสอนทำธุรกิจ ให้พรีเมียมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Good night ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ชอบกันไหมคะสำหรับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ให้เลเมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะกับ LADYMAY Love Master ครูสอนดึงดูด รักแท้ และลูกค้าและชีวิตที่พรีเมียมค่ะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ